โย่สวัสดีครับทุกๆคน วันนี้อยู่กับผมช่างปอกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้เราพาทุกท่านมาอยู่กันที่ไร่กาแฟนายจันทร์ X Faffeine อำเภอหนองเรือ จังหวัดขอนแก่น สวัสดีครับทุกๆคน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงไร่กาแฟนายจันทร์ X Faffeine Cafe กันแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับสังเกตได้ว่าเราอยู่ในป่าสวนยางนะครับ ตอนนี้นี่พื้นที่รอบๆป่าสวนยางนะครับ ปลูกสลับกับนี่เลย ต้นกาแฟนะครับ ยาวสุดลูกหูลูกตากันเลยทีเดียว ที่นี่จะมีอะไรดีอะไรเด็ดทำไมผู้คนถึงขับรถเป็น สิบ สิบ กิโล เพื่อมาชิมกาแฟกันที่นี่ ตามมารับชมพร้อมกับช่างปอได้เลยนะครับไป นี่นะครับ เราก็มาถึงร้านแล้วนะครับ ร้านคาเฟ่ถูกตกแต่งได้มินิมอลร่มรื่นมากๆนะครับ ตั้งอยู่กลางป่าที่ล้อมรอบนะครับ และทะเลสาบ โทษนะครับ เป็นบึงบ่อน้ำที่อยู่ตรงนั้นนะครับ ที่ค่อนข้างกว้างสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ นี่ ร้านนะครับ ไร่กาแฟนายจันทร์ X Faffeine นะครับผมนี่บาริสต้ากำลังทำกาแฟเลยนะครับ เรามาชมมาพร้อมกันได้เลยนะครับ
หกร้อยห้าสิบบาทค่ะ ตัวเลมอนตัวนี้ทานได้นะคะ โอเคค่ะ Midnight
ตัวนี้เป็นกาแฟอะไรนะ
กาแฟ barrel aged ค่ะของเวียดนามหมักในถังวิกกี้ค่ะจะออกไปทางรัมค่ะจะได้กลิ่นวิกกี้หน่อย
ฮะ
แค่กลิ่นนะคะรสชาติไม่ออกเหล้าค่ะ
อืม มาถึงที่นี่ควรสั่งอะไรก่อนเลยอะไรเงี้ยครับผม
ถ้า เป็นเมนูแนะนำก็จะเป็น Lost Garden กับ Midnight ค่ะ แต่ละตัวก็จะต่างกันถ้าเป็น
อืม
Lost Garden ก็จะออกแนวสดชื่นหน่อยค่ะจะ light ๆสำหรับคนเพิ่งเริ่มทานกาแฟก็สามารถทานได้ ตัวนี้จะเป็นกาแฟคั่วกลางค่ะนำไป shake กับไซรัปเกสรดอกไม้จะ light ๆแล้วก็มีน้ำเลมอนสดตัดหวานอยู่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
เมนูสำหรับคนที่ไม่ทานกาแฟมีอะไรบ้างครับ
ก็จะมีเป็นพวกกาแฟ infuse ค่ะ black lemon black cocoa black origin
อ
แล้วก็ Lost Garden เนี่ยค่ะ
ืม ครับ นอกเหนือจากกาแฟมีอย่างอื่นอีกไหมครับผม
อ๋อก็จะมีเป็นชาเป็นพวกมัทฉะโฮจิชะของญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อนี่คือเป็น import จากญี่ปุ่นเลยใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะส่วนใหญ่ import นำเข้าหมดเลยค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
แล้วมีอาหารเพิ่มเติมอีกไหมครับที่นี่
ถ้าเป็นอาหารตอนนี้ก็มีแค่เป็นเคบับไก่แล้วก็เป็นพวกเซต brunch แล้วก็ครัวซองแฮมชีสประมาณนี้ค่ะ
อืมครับเออ
พวกสลัดค่ะร้านก็อยู่อำเภอหนองเรือนะคะตั้งอยู่ บ้านหนองกรุงชื่อไร่กาแฟนายจันทร์ค่ะแวะเข้ามาทานได้อยู่ใกล้ถนนมะลิวัลย์ค่ะร้านเปิดทุกวันค่ะวันไหนหยุดเราจะแจ้งทางแฟนเพจแต่แต่ถ้าเป็นหลักก็จะประมาณวันพุธค่ะ
โอเค อืม
เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
อืมครับผม
ช่วงเย็นบรรยากาศดีฝากร้านด้วยนะคะ
ครับแต่ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี่นะครับตอนนี้ช่างปอก็ได้กาแฟนะครับตอนนี้ช่างปออยู่ที่ไร่นายจันทร์นะครับ X Faffeine Cafe ขอนแก่นนะฮะนี่นะครับ สำหรับสายธรรมชาติจิบกาแฟหลีกหนีความวุ่นวายนะครับช่างปอแนะนำที่นี่เลยอยู่ห่างจากขอนแก่นประมาณสามสิบนาทีครับ ขับมาทางหนองเรือครับไม่นานท่านก็จะได้พบกับธรรมชาติแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวช่างปอแพนกล้องรอบๆให้ดูนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลยนะครับ จิบกาแฟไปเดินชมนกชมไม้ไปนะครับเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอยู่กับแก้วกาแฟแก้วโปรดนะครับกับผู้คนที่เราอยู่ด้วยแล้วอบอุ่นใจเท่านี้ช่างปอว่ามันก็ดีสำหรับช่างปอมากๆนะฮะ มีบางอย่างเกี่ยวกับร้านกาแฟที่ทำให้พวกเขาเป็นสถานที่ที่มีมนต์ขลัง อาจจะเป็นเพราะบรรยากาศที่อบอุ่นและสบาย กลิ่นหอมของกาแฟสด หรือเสียงของบาริสต้าที่กำลังทำลาเต้อาร์ตที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตาม ร้านกาแฟกลายเป็นสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวันของเรา ทำหน้าที่เป็นสถานที่ปลอบใจสร้างผลงานในชุมชน สำหรับหลายๆ คน ร้านกาแฟเป็นสถานที่หลีกหนีความวุ่นวายในชีวิตประจำวันชั่วคราว บรรยากาศสบายๆ ดนตรีเบาๆ และแสงสลัวๆ สร้างสภาพแวดล้อมที่ผ่อนคลาย ซึ่งส่งเสริมการผ่อนคลายและความสงบ เป็นสถานที่ที่จะเดินช้าลง สูดหายใจเข้าลึกๆ และเพลิดเพลินกับกาแฟอุ่นๆ ไม่ว่าคุณกำลังจะมองหาพื้นที่ที่เงียบสงบเพื่ออ่านหนังสือ ติดต่อกับเพื่อน หรือเพียงแค่ผ่อนคลายหลังจากวันอันยาวนาน ร้านกาแฟพร้อมต้อนรับคุณจากความวุ่นวายของโลกภายนอก แต่ร้านกาแฟไม่ได้เป็นเพียงสถานที่พักผ่อนเท่านั้น พวกเขายังเป็นศูนย์กลางสำหรับการผลิต มีบริการ ไวไฟ และโต๊ะที่มากมาย ร้านกาแฟจึงกลายเป็นพื้นที่ที่ทำงานยอดนิยมสำหรับฟรีแลนซ์ผู้ประกอบการและนักศึกษา และหากคุณต้องการหยุดพักจากหน้าจอแล็ปท็อป คุณสามารถจิบกาแฟและมองดูผู้คนสักเล็กน้อยได้เสมอ ร้านกาแฟเป็นที่รวมของผู้คนจากทุกสาขาอาชีพ เป็นสถานที่ที่เชื่อมต่อกับผู้อื่น ด้วยความรักในกาแฟที่แบ่งปันกัน สนทนากับคนแปลกหน้า หรือพบปะเพื่อนฝูง ร้านกาแฟเป็นสถานที่ที่ยินดีต้อนรับทุกคนโดยไม่คำนึงถึงภูมิหลังหรือสถานะของพวกเขา ในโลกที่มักจะรู้สึกโดดเดี่ยว และอ้างว้าง ร้านกาแฟให้ความรู้สึกเป็นเจ้าของและเชื่อมโยง สรุปแล้วร้านกาแฟเป็นสถานที่ที่มีมนต์ขลังอย่างแท้จริงดังนั้นครั้งต่อไปที่คุณต้องการเวทมนต์ลองไปที่ร้านกาแฟใกล้บ้านคุณสั่งเครื่องดื่มแก้วโปรดและดื่มด่ำกับบรรยากาศที่อบอุ่นและเป็นกันเอง อย่าลืมมากันเยอะๆนะครับ กาแฟใช้ได้เลย มีหลายตัวให้ท่านเลือก หวังว่าทุกท่านคงจะชอบคลิปนี้นะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างปอทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ